เอาล่ะตอนนี้นะคะมาติดตามข่าวกันดีกว่านะคะเรื่องราวของเกาหลีกันต่อเลยใน Seoul Inside ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเอาใจสาวกเกาหลีใต้จริง ๆ เลยนะคะ มีข่าวศิลปินอัปเดตเพียบเลยรวมไปถึงรายการใหม่อันนี้นะคะ ที่ต้องบอกว่าแฟนๆ ของ FT Island ต้องกรี๊ดค่ะ เพราะเขาจะตามติดชีวิตของหนุ่มๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะในรายการใหม่นะคะซึ่งเป็นเรียลิตี้โชว์ด้วยล่ะค่ะ แฟนคลับของหนุ่มๆวง FT Island เตรียมเสียงกรี๊ดล่วงหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี้ทางสถานีโทรทัศน์ SBS MTV ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้ว ว่าจะผลิตรายการ Reality Show ที่มีชื่อว่า Coming Out FT Island ค่ะ ซึ่งจะเกาะติดการทำงานภารกิจในแต่ละวันของสมาชิกแต่ละคน รวมไปถึงไลฟ์สไตล์ของสมาชิกทั้ง 5 ที่อยู่นอกเหนือจากการทำงานในวงการบันเทิงอีกด้วยล่ะค่ะ Reality Show ของ FT Island มีความพิเศษที่ไม่เหมือน Reality Show ของ Pop Idol เกาหลีวงอื่นๆ ค่ะ ตรงที่จะไม่มีคนดังในวงการบันเทิงคนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ซึ่งจะทำให้ Coming Out FT Island เป็น Reality Show ที่ตามติดชีวิตของสมาชิกแต่ละคนแบบ 100% เกือบจะตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งรายการนี้ถือเป็น Reality Show รายการแรกในรอบ 9 ปีของวงอีกด้วยค่ะ ซึ่งทางด้าน FT Island ก็ได้ออกมาเผยนะคะว่าแฟนๆ ทุกคนของวงจะได้สัมผัสกับความเป็น FT Island ผ่านหน้าจอโทรทัศน์อย่างเต็มอิ่มแน่นอน ซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็ทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้รายการออกมาดีที่สุด และขอให้แฟนๆ ทุกคนติดตามชมกันด้วยนะคะ โดย Coming Out FT Island จะออกอากาศเป็นจำนวนทั้งสิ้น 5 ตอนในเดือนเมษายนนี้ค่ะ โอ้โห งานนี้แฟนคลับชาวไทยก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ต้องหามาดูให้ได้เลยนะคะ